วันนี้ <coughs> มาเอาเลือดหมูให้แม่ครับ <coughs> เขาฆ่าตอนเที่ยง ตอนนี้ก็5 โมงเช้า มาเล่นกันก่อนตรงนี้ก่อนครับ เพราะว่าเลือดหมูมันต้องขี่ออกไปจากตรงนี้ประมาณ5 โลเดียวแล้วค่อยกลับบ้าน ไปทางนี้พอดีเป็นทางผ่านครับ ตรงนี้หนองปักแล้วบ้านไผ่สีทองจะอยู่ตรงนี้ผ่านกันไป แล้ววันนี้หยุดงานเลยครับ มาเล่นครับ สักชั่วโมง ไม่ได้เอาอะไรมาครับ น้ำก็ไม่ได้มา เอาแต่เบ็ดกับเหยื่อ มาดูกันครับว่าจะมีแต้มไหม ลองตีเล่นๆรอดู ตีเล่นๆเฉยๆครับ เอาตัวสีส้มเล่น อากาศมันหนาวครับช่วงนี้ <coughs> ดินเพิ่นบอกว่าต้องรอคิวครับ ก็เลย ก็เป็นการพักผ่อนนะครับตรงนี้ แต่ว่า ก่อนที่จะไปเอาเลือด เราก็ ดูเวสักหน่อย คือเผื่อ มีปลากัด จะเข้าไปดูตรงนี้ ทาง ไม่แดด ไม่ได้เอาสีมา แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าจะมีปลากัดไหม แค่ มาซื้อเฉย ได้ก็เก็บไม่ได้แล้วก็ไม่เก็บ ลมมันจะหน้าหนาวเลย ตีกลางผมตียากครับ ตีตรงที่มัน มีเปอร์เซ็นต์ดีกว่า เออ แต่ปลาไปย่างกัน เผื่อปุ๊บเจอของเหยื่อเลย แค่เอา เบ็ด1 โอเล่นเฉยๆครับ ปกติมันต้องเอาเบ็ด2 โอแถวนี้ คล้ายๆปลามัน ชอบ เหยื่อใหญ่ๆหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ เหยื่อตัวใหญ่ เดี๋ยว ตีไม้นี้เสร็จถ้าไม่มีปลากัดก็ จะเปลี่ยนเป็นเบ็ด2 โอครับ เบ็ด2 โอมานี้ ขึ้นรอแล้ว ไม่รู้อะไรขึ้น น่าจะปลากระสือ มีปลากัดครับ เรียบร้อยครับ มีปลาเส <coughs> ได้ตัวแล้วครับ <laughs> มีปลากัดเฉย แต้มแรกครับ กัด <coughs> เป็น2โอ ไล่กัด ครับผม เป็นตัว แก้คันบล็อกใหญ่เบ็ด2โอ ตัวนี้ตัวใหม่ครับตัวนี้เพิ่งเอามาเล่นแต่ว่าใบหลิวผม <coughs> เอาใบ ซ่อมที่เราใช้ตักกินนะครับเอามาตัดแล้วก็ เนี่ยครับผมดัดเป็นใบทรงนี้ ก็ ไซส์ น่าจะ2 ขีดอยู่นะ ก็สวยอยู่นะครับตัวนี้ โอเคครับแต้มแรกแหกหมาน มาเล่นรอเอา เลือดหมูให้แม่ มีปลากัดเฉย เราก็ไม่ได้คิดอะไร ไซส์โอเคนะครับ แต้มแรกแหกหมาน ตีเข้าผักกระเฉดครับแล้วลากออกมา เนี่ยครับ เบ็ดก็เป็นเบ็ดเก่าๆนะครับเราก็มาประกอบใส่เฉย ครับ ก็ โอเคนะครับ นิ่มครับ โอเคครับมีเวลาอีกอยู่ตอนนี้ 11:08 น.ลงข้าวสักข้าวหมูประมาณเที่ยงครับก็ไปเลือดให้หน่อย อากาศแบบนี้ ไม่คิดว่าจะมีตัวกัดถุงมือก็ไม่ได้ออกมาด้วย มีปลากัดเฉย มันไล่หากันมากครับตรงไหน ผักกระเฉดนะครับ เราก็ใส่ตีสุ่มไปเรื่อยครับ เพราะว่า ใช้ใบหลิวเรียกครับ อากาศ หนาว แล้วก็ ลมแรงครับ ตีเข้าป่าแล้วก็ลากมา หมุนเร็วกว่าปกตินิดนึงครับ เพราะ ใบหลิวมันใหญ่มันจะได้ตีน้ำแรงๆ ตรงนี้หมามีนะปลา เพราะวันนั้นก็มาได้2ตัว ตีน้ำดังๆสักหน่อย <coughs> แต่ฝนโอ้แต่ลมเหลือเกิน ลมครับ ตัวเดียว เสียงดังบอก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 กับเวลาตี เหยื่อตัวนี้